มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วตั้มมากเลยครับ รถคันนี้มือสองแต่ประกันซ่อมศูนย์ไม่แพ้ป้ายแดง ไปฟังกันครับ เป็นโตโยต้า Altis 1.6G ปี 2019 สีเทาเกียร์ออโต้ วันนี้ขายเพียงแค่ 489,000 บาท ด้านหน้าไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED กระจังหน้าเป็นสีดำ ตรงกลางเป็นโลโก้ของโตโยต้าครับ ล้อเป็นล้อแม็กเดิมๆ จากโรงงานขนาดของยาง 205/55 R16 หน้ายางดอกยังเต็มๆครับ ภายในตัวรถเป็นสีเบจคอนโซลเป็นสีดำพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เครื่องเสียงมีหน้าจอมาให้ เบาะเป็นเบาะสีเบจต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เจ้าของเก่าดูแลภายในมาค่อนข้างดีครับ ด้านท้ายของรถเดิมๆจากโรงงาน ตรงกลางเป็นโลโก้ของโตโยต้ามุมด้านซ้ายโบกรถคันนี้เป็นโคโรล่าเอลติสที่สำคัญรถคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาด้วยครับ ตัวรถรับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ที่สำคัญรถคันนี้รับประกันซ่อมศูนย์ให้ 4 ปี แต่หากคุณเกิดเดือนมกราคม แล้วคุณมาซื้อรถภายในเดือนนี้ รับเลยประกันซ่อมศูนย์ 5 ปีหรือ 6 ปี สนใจติดต่อมาที่เบอร์ 086 3030 300 หากคุณหารถรุ่นนี้อยู่ คันนี้ไม่ควรพลาดครับ โปรโมชั่นเด็ดๆแบบนี้ อย่าลืมโทรมานะครับ